ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้มีผ้ารอบโปค่ะพันห้าค่ะสามตะกอทอมือนะคะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ผ้าสามตะกอทอมือค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่น ใส่ออกบุญออกงานค่ะ ช่วงเข้าพรรษาก็ยิ่งสวยค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งพันห้าร้อยบาท ผ้าสามตะกอค่ะ สวยไม่ส่างนะคะ ค่ะงามเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะเป็นลายใหม่นะคะ ลายนี้คุณแม่จำชื่อลายไม่ได้นะคะ ค่ะรู้แต่ว่าเป็นลายใหม่เข้าใหม่ค่ะ ถ้าท่านสนใจก็ทักคุณแม่เข้ามาค่ะ สวยในตาของท่านงามในตาของท่านก็คือทักคุณแม่เข้ามาเลยนะคะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะค่ะผ้าสามตะกอค่ะ ภาพไม่ชัดเจน ภาพไม่คมชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทเนี่ยค่ะ เป็นผ้าลายค่ะเขาเรียกว่าร้อยดาวค่ะ ยอดฮิตติดอันดับมาตลอดนะคะร้อยดาวค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะลายร้อยดาวค่ะ สวยค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะ ภาพไม่ชัดเจน ภาพไม่คมชัดนะคะ เพราะว่าคุณแม่ไอถ่ายคลิปค่ะ แดดบางทีอาจจะเข้าแสงอาจจะเข้านิดหน่อยก็ขออภัยนะคะ ปรับแสงสีไม่เป็นค่ะ รู้แต่ลุยค่ะ ตั้งกล้องแล้วก็ลุยเลยค่ะ ค่ะร้อยดาวค่ะ ยอดฮิตติดอันดับมาตลอดนะคะ ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ นี่ก็ลายขอค่ะ ขอหน้าค่ะ พญานาคค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าพญานาคค่ะ ขอพญานาคนะคะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ สามตะกอนะคะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ พื้นผ้าเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ค่ะ สีน้ำตาลเข้มค่ะ สีเม็ดมะขามแกนอะไรจ้า ค่ะเป็นค่ะเป็นลายค่ะเขาเรียกว่า ค่ะลายพญานาคค่ะ ขอพญานาคนะคะ ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ อะไรอ่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะนี่ก็ลายร้อยดาวค่ะยอดที่ติดอันดับมาตลอดนะคะร้อยดาวค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะสวยตลอดการงามตลอดปีเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ เป็นรอบโปรโมชั่นนะคะคุณแม่โปรนะคะ ค่ะโปรโมชั่นค่ะพันหกแม่ขายขายพันห้านะคะวันนี้นะคะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็ดอกมะเขือค่ะ ค่ะผืนผ้าเป็นสีแดงคลั่งนะคะลายดอกมะเขือเป็นสีแดงค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าดอกมะเขือค่ะลายปากกาต๊อกค่ะเชิงล่างเชิงบนก็บริวารช่างน้อยตามมาค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะสวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยนะคะเป็นลายสวยค่ะลายนางงามค่ะงามสมชื่อค่ะพื้นผ้าออกโทนสีม่วงนิดหนึ่งนะคะ ค่ะม่วงชมพูค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะลายนางงามนะคะ งามสมชื่อค่ะ ค่ะนี่ก็ลายค่ะลายดอกแก้วค่ะ ค่ะเลดอกลาวดีกับดอกแก้วนะคะผสมกันนะคะขอลาวดีดอกแก้วค่ะ ค่ะสีเขียวเหนียวซับค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยตลอดการงามตลอดปีนะคะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะเขียวเหนียวซับค่ะหนึ่งพันห้าร้อยค่ะ ราคานี้พอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับเป็นของขวัญของฝากนะคะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ภาพไม่คมชัดภาพไม่ชัดเจนคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะช่องทางน้ำไหลค่ะ ค่ะเป็นลายช่องทางน้ำไหลนะคะดูดีดูเด่นมากค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะสีฟ้าค่ะเชิงสไลด์ตินโยงค่ะสีฟ้าค่ะ ค่ะมองหาสีฟ้านะคะวันแม่สิงหาค่ะสิบสองสิงหาค่ะเป็นวันแม่แห่งชาติข้างหน้านะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะเอาไปใส่วันแม่นะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะเนื้อผ้านิ่มแน่นค่ะหนานิ่มนะคะ ค่ะนิ่มค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ ค่ะสนใจก็โทรทักคุณแม่นะคะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ค่ะ นี่ก็งานขาวดำนะคะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะหยาดน้ำฝนค่ะเชิงสไลด์หยาดน้ำฝนค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะ ค่ะยาวสองกว้างหนึ่งนะคะ ค่ะคนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะ อันนี้ก็สวยค่ะ สีฟ้าค่ะฟ้าครามนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะนี่ก็ค่ะเป็นลายไอค่ะลายร้อยดาวค่ะยอดฮิตติดอันดับมาตลอดนะคะ เจอจลัดอยู่บนท้องฟ้ามาแจ่มจ้าในลายผ้าไหมนะคะมัดหมี่นะคะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนี้ลายร้อยดาวค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ค่ะสลับลายค่ะ ช่องทางน้ำไหลแล้วก็ขั้นเป็นตาสี่เหลี่ยม ค่ะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ ค่ะชอบผืนไหนโทรทักโทรบอกคุณแม่นะคะ สวยในตาของท่านผืนไหนงามในตาของท่านผืนไหนค่ะ ที่นั่งดูคุณแม่อยู่ชมคุณแม่อยู่นะคะ ค่ะโทรทักโทรแจ้งเลยค่ะ ค่ะไปเป็นของขวัญของฝากได้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ค่ะราคานี้พอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับนะคะ ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ นี่ก็สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ค่ะนี่ฟ้าค่ะสีฟ้านี่ค่ะ เอาออกใส่งานวันแม่นะคะ สวยนะคะ ค่ะช่วงนี้สีฟ้าค่ะมาแรงนะคะ ค่ะเพราะว่าช่วงนี้ช่วงจะสิงหาค่ะ สิงหาสิบสองสิงหาเป็นวันแม่ค่ะ ค่ะแต่ถามหาสีฟ้าค่ะ ค่ะฟ้าใส ค่ะนี่ก็สวยค่ะ นางงามค่ะ งามสมชื่อนะคะ ค่ะโทนสีม่วงค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะสวยนะคะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่น สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ไอหนึ่งพันห้าร้อยค่ะ คุณแม่พูดผิดนะคะ คุณแม่ขาย ผ้าสองพันห้าร้อยไปเมื่อกี้คุณแม่ก็เลยลืมค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะลายนี้ก็สวยนะคะ ลายคมห้าค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ เป็นลายเล็กๆนะคะ ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะ เป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราในช่วงวันแม่ก็ ค่ะโอเคนะคะ สวยนะคะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ สวยนะคะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ราคานี้พอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับพอแตะนะคะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะฟ้าใสค่ะ สีน้ำเงินนะคะ เป็นลายจี้เพชรค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ ดูดีดูเด่นนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ เอาไปเป็นของขวัญของฝากหรือเอาไปให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราค่ะ ไปไหว้ค่ะ ก็เหมาะสมนะคะ ลายจี้เพชรค่ะ สีสดใสโดดเด่นนะคะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ อันนี้ลายดอกกระเจียวนะคะ สวยงามมากค่ะ ดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะลายดอกกระเจียวนี่ก็สวยค่ะ เป็นอันดับหนึ่งมาตลอดนะคะ ลายดอกกระเจียวนะคะ ค่ะจะเป็นอันดับหนึ่งตลอดค่ะ ลายดอกกระเจียวนี่ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ เป็นลายดอกกระเจียวนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ พื้นผ้าเป็นสีเม็ดมะขามเข้มนะคะ สีน้ำตาลค่ะ ภาพไม่คมชัดภาพไม่เด่นชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ก็สวยค่ะ ลายสร้อยดอกหมากนะคะ สวยนะคะ สีเขียวเหนียวซับค่ะ ค่ะสร้อยดอกหมากค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะขอดอกแก้วค่ะ สวยมากค่ะสีเขียวนะคะเขาเรียกว่าเขียวมิ้นท์ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะหมายเลขหนึ่งนะคะสวยค่ะขอดอกแก้วค่ะเขียวมิ้นท์ค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะอันนี้ก็สวยค่ะฟ้าใสค่ะขอขอลาวดีนะคะสวยงามมากค่ะ ขอก้นหอยดอกลาวดีนะคะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะสวยงามมากค่ะสีฟ้าใสนะคะ ใส่วันแม่ค่ะวันแม่แห่งชาตินะคะสวยงามมากค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะสวยนะคะขอก้นหอยค่ะล้อมดอกลาวดีนะคะ ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะใส่วันแม่สวยค่ะโอเคมากเลยค่ะสวยงามมากเลยค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมืองานไหมบ้านทางพุ่งค่ะ เส้นยืนคือไหมจุนนะคะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะเขียวเหนียวซับค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นลายค่ะเป็นลาย ค่ะนางงามค่ะงามสมชื่อนะคะดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะท่านชอบผืนไหนที่คุณแม่หยิบยกขึ้นมานะคะ ค่ะทักคุณแม่เข้ามานะคะให้ทักคุณแม่เข้ามาค่ะเดี๋ยวจัดตามคำค่ะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ค่ะส่งของไวถึงใจท่านเร็วนะคะ ค่ะคุณแม่ไม่เคยตึงของลูกค้าไว้ค่ะมีผืนเดียวก็วิ่งไปส่งให้ผืนเดียวนะคะ ค่ะไม่มีปัญหานะคะกับการส่งของนะคะ ค่ะส่งของเร็วค่ะส่งของไวทันใจถึงใจท่านเร็วมากค่ะ ค่ะมีแต่ท่านโทรมาบอกว่า คุณแม่ลักษณ์ส่งของได้ทันใจมากเลยค่ะบอกว่าถึงเร็วของถึงเร็วค่ะ ค่ะแต่คุณแม่ไม่รับปลายทางแจ้งให้ทราบนะคะไม่เก็บปลายทางนะคะ ค่ะเก็บปลายทางมีปัญหาของตีกลับนะคะค่ะไม่เก็บนะคะ ค่ะท่านไหนก็อยากได้ก็คือโอนเงินเข้าแล้วคือส่งของให้ค่ะ คุณแม่ส่งทั่วไทยนะคะส่งของนะคะ ค่ะไม่มีปัญหากับการส่งของเรารับผิดชอบทุกอย่างค่ะ ค่ะทำงานมาสี่ห้าปีก็ไม่เคยมีปัญหานะคะของค่ะ ค่ะตามให้ได้ค่ะตรงไหนช้าหน่อยสี่สองสามวันก็ บางทีที่ช้าก็คือ การส่งของเนี่ยค่ะคือเลขที่บ้านเลขที่ของท่านไม่ชัดเจนค่ะของถึงช้านะคะ ถ้าบ้านเลขที่ชัดเจนที่อยู่ชัดเจนนะคะอย่าเอาที่อยู่เวลาโทรมาการส่งของบอกแจ้งรายละเอียดค่ะอย่าเอาที่เบอร์โทรของคนอื่นโทรมานะคะให้เอาเบอร์โทรโทรของท่านเองค่ะ ค่ะเพราะว่าเบอร์โทรท่านอื่นเนี่ยค่ะเขาจะโทรตามค่ะเวลาพนักงานไปส่งของ เขาจะโทรตามที่ หมายเลขโทรศัพท์ที่คุณแจ้งให้ไม่รักนั่นแหละค่ะแจ้งให้ส่งของตามเบอร์นี้ค่ะมันจะช้าหน่อยคือเบอร์โทรท่านไม่ชัดเจนนะคะบางท่านก็ยืมโทรศัพท์คนอื่นโทรมาก็ไปใส่เบอร์โทรของคนที่ยืมมานั่นแหละค่ะเวลาฉันส่งของนะคะ ค่ะให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ที่ท่านถือค่ะเวลาพนักงานโทรไปหาท่านค่ะหาเจ้าของผ้าที่จะส่งเนี่ยค่ะ ก็ให้ได้รับค่ะไม่ใช่โทรไปแล้วคนอื่นรับแล้วก็บ้านเลขที่ไม่ตรงกันแล้วก็ของเขาก็ตีกลับนะคะ ค่ะมันจะช้าตรงนี้แหละค่ะคือบอกเบอร์โทรให้ชัดเจนค่ะเวลาส่งของไอเวลาโทรมาสั่งของนะคะ ค่ะอย่ายืมโทรศัพท์ของคนอื่นโทรมาค่ะเวลา ค่ะเวลาพนักงานไปส่งของแล้วก็ มันจะสลับล็อกกันค่ะเขาจะโทรไปหาคนที่เจ้าของเบอร์โทรค่ะ ค่ะแจ้งให้ลูกค้าทราบนะคะ อันนี้สีม่วงลายประตูวังค่ะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะค่ะ ค่ะคุณแม่จะแจ้งให้ทราบค่ะไม่รับปลายทางนะคะค่ะโอนเงินส่งของค่ะภาคอีสานวันเดียวถึงภาคเหนือสามวันภาคใต้สามวันนะคะ คุณแม่จะชี้แจงให้ทราบค่ะและภาคกลางอยู่ที่สองวันนะคะของถึงค่ะส่งไวนะคะค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจมาตลอดค่ะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ